มันเหมือนกันทั้งคู่แล้วเราจะมีปัญหาอะไรแล้วก็อยู่เหมือนเดิมเหมือนก่อนที่เคยจะมีมามันก็จบปะ
ก็อยากจะอยู่เหมือนเดิมเหรอครับ
เออ และในส่วนปิดเปิดเนี่ยถ้า
คนทางเนี้ยอยาก ก็ไม่ อยากมีสงครามไม่อยากมีอะไรนะ
ผมอ่ะเป็นคนที่ เป็นคนเห็นด้วยเพราะอะไรรู้ไหมผมอ่ะเป็นพรรครัฐบาลแล้วดูอยู่ในกระทรวงเกษตรพอปิดด่านปุ๊บราคามันสูงขึ้นเลยไงผมเลยอยากให้ปิดแบบถาวรไปเลย
ครับ ครับ
ราคามันเราเนี่ยมันเขมรมาถูกกว่า
อ๋อ
เพราะเขาถูกกว่ามันทำให้ราคามันของเราอะดิ่งลง
ครับ ตอนนี้มันสดเท่าไหร่ครับราคา ฝั่งโน้น
ผมไม่แน่ใจตัวณวันนี้ผมไม่แน่ใจครับพี่
แต่ฟังผมนี่เพิ่งเช็คเมื่อ3-4 วันที่แล้วก็ประมาณถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ2 บาทกว่าๆนิดหน่อย
โลละ2 บาทเหรอ
ตัน
ใช่ใช่
ต่อตัน
2,500
โลละโลละโลละ
แล้วพื้นที่ตรงนั้นใครเป็นนายทุนจากประเทศอะไรของกัมพูชาเองไหม
ก็ตอนนี้ก็มีนายทุนที่เป็นกัมพูชาเนี่ยเยอะ
กัมพูชาใช่ไหม
โรงงานที่ ผลิตปูนแล้วก็พวกเครื่องดื่มพวกอะไรต่างๆแล้วก็เป็นบริษัทของกัมพูชาทั้งหมดนั่นแหละ
กัมพูชาเองไม่มีจีนใช่ไหมครับมีจีนนะมีจีนเข้ามาลงทุนนะ
ใช่ มี ก็มีบ้างครับเป็นโรงงานที่เขา จ้างผลิต แล้วก็โรงงานที่เกี่ยวกับพวกไอ้เย็บพงเย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
งานรองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ก็มีที่จีนที่เขามาสร้างโรงงานแล้วก็ผลิตแล้วก็ส่งไปประเทศนอกอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วน้ำมันอ่ะ
โรงงานที่
น้ำมันอ่ะ
เออราคาน้ำมันนะถ้าไม่ได้ส่งไปจากไทยแพงไหม
เออแล้วน้ำมันอ่ะ
ไม่ได้เดือดร้อนเลยครับ
ไม่ได้ก่อน
นะ ราคานี่คือ
น้ำมัน มีกลั่นเองไหมที่กัมพูชามีกลั่นเองไหม
ลิตรเท่าไหร่
มีกลั่น
ไม่มี
ตอนนี้ลิตรเท่าไหร่ที่เขมรนะ
นำเข้าครับนำเข้า
ลิตรเท่าไหร่ล่ะ
ล่าสุดนี่ถ้าเป็น95นี่ก็
คือ
มัน
ลูกพลเอกเตียบันเนี่ยพี่สยามเนี่ยเขาแข่งรถอยู่กับพวกผม
โอ้โห
แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นพีซใช่ไหมฮะ
ไม่เดี๋ยวก่อนพี่ไผ่เดี๋ยวถามเรื่องน้ำมันก่อนอยากรู้ว่าที่บ้านที่เขมรนะลิตรเท่าไหร่เอออยากรู้ลิตรเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ลิตรเท่าไหร่ น้ำมันลิตรเท่าไหร่
จากที่ก่อนที่จะงดนำเข้าแล้วก็ราคาปัจจุบันเนี้ย ราคายังเท่าเดิมอยู่ครับ
เท่าไหร่ล่ะ
ก็ลิตรละถ้าคิดเป็นเงินบาทนะครับ95ก็ประมาณ30กว่าบาทนี่แหละ
เอ้ยถูกกับเราอะ ถูกไหมถูกกับเราไหม
มัน ราคาเงิน
30
ไม่
เรียนนะ
เท่าไหร่30เท่าไหร่ประมาณ 10 30เท่าไหร่
ถูกถูกกว่า ถูกกว่าอยู่แล้วด็อกเตอร์
ของเรามีเข้ากองทุน
ให้หน่อยนะ4,500เหรียญล่ะ
เรามีเข้ากองทุน
ของเรามีเข้ากองทุนไป10
มีของถูก
กว่าเปอร์เซ็นต์ไงมันถ้าบวกกับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ราคาที่ก้อยนี่เข้ามาก็ราวๆนั้นนะ
อ้าวไม่ใช่เราจะได้ไปปั่นได้ปั่นว่าราคาน้ำมันเขาถูกกับเรานะเอ้ย แล้วถามคุยเขาดีๆจะได้เจาะความรู้จากเขาเป็นมิตรกับเขา
เรามีเข้าของคุณ
เตอร์ถามเลยอ่ะดรถามเป็นประโยคประโยคไปอ่ะถามเลยถามเลย
เออให้เธอถามสั้นๆเธอถามยาวเหมือนจะไปด่าเขาไม่ใช่ถามให้เธอแล้วเธอรู้คิดว่าไอ้การที่เราไปเอาไปลุกล้ำเธอเราอยากได้อะไร เขามีคุยกันไหม
แดน
อยากได้ดินแดนเอาไปทำอะไร เธอคิดว่าฉันจะเอาไปทำอะไร
ก็เอาให้เยอะๆไง
เอาไปทำมาเยอะๆบ้านฉันก็มีเยอะแยะบ้านเธอน้อยกว่าฉันอีก บางทีมันต้องคิดนะ
ก็คนบ้าน
คิดว่าเออมันจะเอาไปทำไมว่าคือมีแต่ป่า
คนบ้าน คนบ้านผมก็งงนะ
คือคุณ
ว่า
บอยรู้ไหมปราสาทในประเทศไทยอ่ะมีเยอะกว่าของที่กับ
บ้านฉันก็สวยกว่าบ้านเธอด้วย
ใช่แล้วก็ทุกปราสาทที่เรามีอยู่อ่ะเราบูรณะจนมันสมบูรณ์นะไม่ได้เป็นแบบซากปรักหักพังซากปราสาทอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว เธอรู้ไหมเพลงอ่ะเพลงอ่ะ
แล้ว
เพลงไอ้ที่มัดมารีเต้นอ่ะ
เราจะไปต้องการซากพวกปราสาทของคุณทำไมอ่ะ ถ้าบอกว่าเราอยากได้ปราสาทของคุณ
ไม่ใช่หรอกมันเป็น
สงสัยตรงเนี้ยแหละ
ป่าไม่มีอะไรเลยมันจะเอาไปทำไม
ดินแดนนะ ถึงว่าไงคือ
ใช่
คนบ้านผมนี่นะ เขาอยากให้ไป ICJ เนี่ยเพื่ออะไร เพราะว่าเขาไม่อยากทะเลาะ
ICJ คืออะไรเดี๋ยวบอกก่อน ICJ คืออะไร
เขาศาลโลกไง
ศาลโลก
ศาลโลกศาลโลก
แล้วศาลโลกนี่ใครเป็นคนตัดสิน
พี่ผมบอกเลยนะผมบอกพี่บอยเลยนะว่า
ICJ มันไม่ใช่ศาลโลกคุณบอย
แล้วฟัง
อันเนี้ยผมบอกพี่บอยเลย
ICJ มันคือศาลระหว่างประเทศ
มองนะ
ตัวแทนของรัฐบาลไทยว่ากูจะไม่ไปศาลโลก
มุมมอง
เนี่ยฉันจะเล่าให้เธอฟัง
มุมมอง มุมมองของคนกัมพูชาเนี่ย เขาก็อยากหาที่สักที่หนึ่ง ที่เป็นตุลาการหรือเป็นศาลเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตัดสินมาเนี่ย
คืออย่างนี้
จะเซียหรือจะอะไรเนี่ยก็คือพร้อมที่จะยอมรับทุกอย่าง
ผมน่ะ
แต่ขอให้มันจบ
ผมเข้าใจผมเข้าใจคนกัมพูชาคือคนไทยทุกคนเธอฟังฉันอย่างนี้ว่ากัมพูชาเขาเคยมีพ่อที่เป็นฝรั่งเศสมาก่อน เวลาเขาทะเลาะกันนะเขาก็ให้พ่อมาปราบมาอะไรต่างๆเนี่ยได้ ถูกไหม
มันสมัยก่อนแต่สมัย
เออเมื่อสมัยก่อนแต่มันก็เป็นแบบนี้คือสุดท้ายแล้วไม่ได้ก็ต้องตัวกลางตัดสินเพราะว่าเรายอมรับในประเทศอื่น
ก็ทุกประเทศมันมีศาลไหมล่ะแล้วเวลาคนทะเลาะมันต้องขึ้น
ประเทศทุกประเทศมีศาลแต่เขาเป็นศาล ที่มีตัดสินกันในคดีที่คนเราทะเลาะกันและยอมรับค่ะ
ไม่ มีหลายประเทศมหาอำนาจเขาก็ไม่ได้รับอำนาจศาล
เออแต่ผมถึงบอกคุณว่า
บอยต้องทำความเข้าใจด้วยว่าศาลเนี่ยมันไม่ได้มาตรวัดของโลกนี้
มันเป็นศาล นี่ไงเธออยู่ฉันจะเล่าให้ฟัง
มัน หลายประเทศที่เขาก็ไม่ได้รับอำนาจ
ได้ยังไงอย่าง
แล้ว
ศาลนี้
อีกกรณีหนึ่งคือในเรื่องของฐานกฎหมายหรือว่าฐ
รัสเซียอย่าง อเมริกาอย่างจีนใช่ไหมล่ะ
เขาไม่รู้เรื่องหรอกคุยเรื่องยากๆเขาจะไปรู้เรื่องว่า
านการกรอบความเข้าใจอ่ะคุณบอย บางอย่างของกัมพูชาก็ไม่ได้ทำตามมาตรฐานโลกแล้วก็สนธิสัญญาที่
เธอคุย
เคยได้เซ็นและทำข้อสัญญาตกลงกันไว้อะอย่างเรื่อง กรณีของ เส้นไหลทวีปรวมไปถึงตัวเส้นมัธยฐานที่กำหนดน่านน้ำอะไรอย่างเงี้ยของกัมพูชาเขาก็รู้ว่า มันมี สนธิสัญญาตัวอันคอสที่ไว้ใช้กำหนด เส้นน่านน้ำสากลอะไรอย่างเงี้ย
เธอคุยเรื่องยากๆฟังไม่รู้เรื่อง
ทางกัมพูชาก็ยังไม่ยอมรับเลยทำไมไม่ยอมรับตรงนั้นน่ะจะได้ คุยแล้วตกลงเจรจากันได้อย่างง่ายง่ายๆอ่ะทีอย่างเงี้ยอันนี้มันง่ายกว่าการไปศาลโลกอีก
ฟังผมก็ทำไมคุณไม่ยอมรับอ่ะไอ้เขตแดนที่
นี่เธอฟังฉันเลย
ของเราเนี่ย มันก็เป็นอย่างนี้คุณก็ไม่รับไปฟังผม
เธอฟังฉัน
ผมก็ไม่รับฟังคุณอ่ะมัน
นี่ นี่แหละผมยกตัวอย่างมาตรงเนี้ยเพื่อให้คุณบอยเข้าใจว่า
ต้องมีแบบ ที่นาย เนี่ย
เธอฟังเธอฟังเธอฟัง
บางทีอ่ะ ในของแต่ละประเทศนะก็อย่ามาถามกันเลยว่าทำไมคุณไม่ไปคุณไม่ไปผมถึงหยิบคำถามนี้มาถามเพื่อให้คุณตอบเนี้ยแหละคุณบอยเข้าใจไหม
เธอฟังนะเธอฟัง
เพราะการไม่ไปศาลโลกมันก็ไม่ต่างอะไรกับที่กัมพูชาไม่ยอมรับกับสนธิสัญญาอันคอสเนี่ยแหละ
ไม่รู้เรื่องหรออันคอสไม่รู้จักรู้แต่อากะลุง แต่แล้วอย่างนี้ผมเล่าคุณบอยอย่างนี้
รู้กับชาวบ้าน
คุณบอยรู้ไหม เออฉันต้องคุยกับบอยง่ายๆบอกว่าไปศาลโลกอ่ะศาลโลกหมายความว่าทุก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 ประเทศเขารวมกันว่าจะตกลงกันแบบนี้ถ้าตกลงกันไม่ได้อ่ะก็จะไปให้คนกลางตัดสินแต่คุณรู้ไหมว่าถูกไหมแต่คุณรู้ไหมว่าไอ้คำว่าศาลโลกที่คุณพูดถึงว่าจะไปและยอมรับเขาอ่ะ ไอ้ทุ่นระเบิดอ่ะเราตกลงกันว่าจะไม่ใช้อ่ะแต่คุณก็ใช้ แล้วจะไปศาลโลกอะไรก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังสิ
ทุ่นระเบิด
เออ เขาตกลงกันทั่วโลกแล้วก็ไปเซ็นกับเขาด้วยว่าทุ่นระเบิดจะไม่ใช้เพราะมันทำให้คนเหยียบและตายเนี่ยแล้วก็ยังใช้อยู่ในที่ปราสาทคุณก็ยังใช้แล้วจะรอรับศาลโลกคืออะไร
ก็เป็นเก่า เป็นระเบิดเก่าที่วางมา 10 ปีแล้วไง
อะไร
ก็เป็นระเบิดที่เรือจากเขมรแดง
ปีแล้ว มันจะกี่ปีก็แล้วแต่ก็มาจากคุณถูกไหมล่ะ
เอ้าแล้วใครจะไปนี่หมดอ่ะก็ประเทศ
ก็นี่แล้วคุณจะยอมรับศาลโลกตัวเองยังไม่ยอมรับอยู่เลย
ไม่คุณบอยมันมีภาพข่าวที่ทหารและสื่อมวลชนของกัมพูชาไปที่ยืนถ่ายรูปที่ปราสาทตาควาย
แล้ววางอยู่อะ
แล้วก็มีพวง
คนคุณอะถ่ายเอง
ทุ่นระเบิดตัวเนี้ยวางอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย อันนี้คืออะไรอะครับถ้าปกติถ้าบอกว่ากัมพูชาไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้มีการ
เออ
ใช้ทุ่นใหม่มันเป็นทุ่นเก่าแล้วทุ่นพวกนั้น
เออคุยกันง่ายๆอย่างเงี้ย
ติดเฟรมภาพได้อย่างไรครับ และในพื้นที่ของตัวฐานทัพภูมะเขือของกัมพูชาที่ไทยไปยึดได้ไทยยึดได้ไม่ต่ำกว่าสี่ลังไม้นะครับที่เป็นทุ่นตัว ทุ่นระเบิดตัวเนี้ยซึ่งยัง ในลังไม้เนี่ยก็มีการบรรจุของโฟม ที่
ยาวไปแล้ว
safety ของตัวทุ่นตัวเนี้ย
ยาวไปแล้ว แล้วเธอรู้ไหมไอ้ปราสาทตาควายอ่ะไอ้ทหารเธออะไปล้อมอ่ะล้อมแล้วล้อมให้ตัวเองแล้วออกไม่ได้อ่ะ
อืม
บอกเอาให้คนไทยไปช่วยเอาระเบิดออกด้วย
เอาอันนี้มั่วครับ
ได้ดีดีไปทำคลิปมาเลย
ไม่ใช่อันนี้
ว่า
AI คลิป AI ด็อกเตอร์มันไม่ใช่ของจริงอย่าพูด
พอแล้ว
ผมว่าอันนี้ดีกว่า
มั่วเนี่ย
พี่บอยครับผมไม่ได้อะไรนะถ้าเกิดการรบกันขึ้นจริงๆเนี่ยพี่บอยคิดว่าจะผลลัพธ์จะเป็นยังไงครับ
ครับ
เอาไปเอา
มองไม่ออกครับ
พี่มองไม่ออกจริงเหรอพี่
อือฮึ
พี่ว่าสู้กันได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
คือผมบอกไงว่า เข้าใจว่าเห็นข่าวนะฮะเห็นแล้วลองคิดว่าทำไมไทยต้องไปเอาประเทศพวกคุณแล้วทำไมเราต้องอยากได้พวกคุณ ถูกไหมแล้วต้องดูต่อว่า อะไรคือสิ่งที่เราอยากได้เราไปทะเลาะกันแค่ตรงนั้นนะถามว่าฉันไม่อยากจะมานั่งทะเลาะกับพวกเธอทำแล้วก็ไม่ได้อะไรเป็นแต่พื้นที่ป่า แต่ต้องคิดอย่างนี้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถามว่าใครได้ประโยชน์ทางนี้ไม่เคยพูดว่าต้องไปลุกล้ำไปฆ่าอะไรใครเขานะครับแต่ว่า มันต้องทางเราก็เป็นประชาชนด้วยกันนี่แหละแต่ว่าเราอยากให้เข้าใจกันเข้าใจว่ามันต้องเอ๊ะว่า มาทำทำไมคือเราอาจจะไปฟัง ว่าคนไทยไปลุกล้ำพื้นที่คุณ แต่รู้ไหมว่าพื้นที่ตรงนั้นก่อนหน้าเนี่ย ที่คนกัมพูชามาเนี่ย ยังไม่บอกพื้นที่ใครนะมาเนี่ยมาเพราะว่าหนีเขมรแดง แล้วคนเหล่านั้นที่มาอยู่ในพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่ของคนไทยแล้วรัฐบาลไทยอ่ะเขามีพื้นที่ไว้คุณหนีตายกัน แล้วก็มีคนไทยเอาอาหารให้พวกคุณกิน แต่พอถึงเวลาคุณบอกว่าพื้นที่ที่เราอนุเคราะห์ให้คุณ มาหนีตายอ่ะบอกเป็นพื้นที่ของคุณเคยคิดไหม ทราบใช่ไหมครับว่าฝั่งกัมพูชามีเรื่องของเขมรแดงที่คนเขมรฆ่าคนเขมรด้วยกัน แล้วก็ใช้พื้นที่หนองจานพื้นที่อะไรต่างๆที่เราอนุเคราะห์ให้คุณหนีตายกันมาแต่พออยู่มาวันดีคืนดีคนเหล่านั้นกลับบอกว่าพื้นที่ที่เราอนุเคราะห์ให้เป็นที่ของคุณนะคุณคิดว่าคนที่มีบุญคุณแบบนี้
ครับ
เขาควรจะต้องทำยังไงครับ
เอาแล้วเดี๋ยวผมถามก่อนในช่วงที่เขาอพยพเนี่ยชายแดนไทยนี่อยู่ตรงไหนครับ
คำว่าอพยพแปลว่าอะไร
อยู่ลึก
คำว่าอพยพแปลว่าอะไรเพราะพื้นที่นั้นไม่ใช่พื้นที่คุณอยู่แล้ว
เอา
ใช่ไหม
ถ้าเข้าไปอยู่ในดินแดนของประเทศไทยอ่ะงั้นก็ ทหารไทยก็ต้องมีแนวที่แบบ
ก็เขาอนุเคราะห์ให้คุณหนีตายเพราะคนของเขมรคุณจะฆ่าพวกคุณกันเองไง
ไอ้ตรงที่แบบ เส้นของทุกวัน ไม่ใช่ถ้ามันอยู่ในประเทศคุณอ่ะคุณก็ต้องมีแบบหลักเขตแดนสิครับ
ณตอนนั้นเขาอนุเคราะห์ให้คุณเข้ามามันไม่มีหลักเขตแดนตอน50-60 ปีก่อนหน้านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มันมีด็อกเตอร์มี
มันมีแต่เขาอนุเคราะห์ให้คุณเข้ามาเขาไม่ได้คุณรู้ไหมเขาทำกั้นไว้ให้ด้วยนะ
ซึ่งอันเนี้ย ไม่ คือ เดี๋ยวด็อกเตอร์แป๊บหนึ่ง
คุณ
คุณบอยเคยเห็นภาพข่าวไหมครับที่ทหาร พาทูต IOT หรืออะไรเนี่ย
เออ
ไปสำรวจเขตพื้นที่แล้วไปเจอหลักหมุดสยาม
อืม
อินโดจีนเนี่ย ที่ปักไว้ ด้านหนึ่งเขียน กรุงกัมพูชาด้านหนึ่งเขียนกรุงสยามซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่กัมพูชากล่าวอ้างว่าเป็นพื้นที่ดินแดนของกัมพูชาแล้ว นักข่าว และทูตทหารเนี่ยถามว่าอ้าวนี่หลักหมุด แล้วกัมพูชาไม่รู้หรอครับว่านี่คือหลักหมุด
จะมาทำลายหลักด้วย
อืม นั่นแหละคือนั่นคือหลักฐานไงครับคุณบอย
อันนี้ผมไม่รู้ว่า อันนี้ผมไม่รู้ว่าจุดไหน
นั่นคือหลักฐานว่ามันคือหลักหมุดเส้นเขตแดนแต่กัมพูชาไม่ยอมรับในหลักหมุด
บอยบอยเวลาบอยพูดเสียงมันเบาว่ะบอยเสียงมันไม่ค่อยดังว่ะบอยขยับเข้าใกล้ๆโทรศัพท์หน่อยได้ไหม
อือฮึ ไอ ก็เห็นอยู่นะในภาพข่าวท่านว่าไม่รู้ว่าจุดไหน จุดไหนอะ
คือจะบอก
ยังไง
หลักจะบอกหลักมันมีแต่ว่าเห็นไหมตรงหนองจานที่คนเขาเดินมาตรงนั้นนะก็จะมีพื้นที่ที่ถ่างเอาไว้ให้คุณหนีเข้ามา ก็มาพักอยู่อาศัยแต่ว่าพอไตทับมาเราก็ใจดีไง ทำใจดีไปใจดีมาสร้างเป็นหมู่บ้านเลยสร้างเป็นอะไรต่างๆเลยแล้วคุณว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะ เราก็ทะเลาะกันว่าทำไมคนไทยไม่ได้อยู่ แล้วกลายเป็นอะไรคนไทยไม่ได้อยู่ไม่พอพอคุณออกไปแล้วอ่ะคุณเอากับระเบิดวางทิ้งเอาไว้อ่ะแปลว่าอะไร ที่พื้นที่ที่คุณบอกว่าเป็นพื้นที่คุณอันนั้นคือพื้นที่เราให้คุณมาอยู่อาศัยหนีตายแต่พอคุณไม่พอเราให้คุณผลักดันกลับไปอ่ะคุณเอาระเบิดทิ้งไว้ได้พวกเราเหยียบ แปลว่าอะไร คือ
มันเป็นไปไม่ได้
ผมอธิบายให้ฟังว่ามันมีแบบนี้ที่มีข่าวที่เราเห็นกัน มันเวลาเราฟังผมถึงบอกว่ามันต้องฟังว่าเริ่มต้นมาจากอะไรถ้าคุณเริ่มต้นบอกว่าฉันเกิดมาจากตรงนี้พื้นที่ต้องเป็นของฉันเนี่ยคุณไม่เข้าใจเพราะพ่อแม่คุณมาหนีตายมาก่อนแล้วคุณมาเกิดพื้นที่ที่เราอนุเคราะห์ให้
ไม่มีครับพ่อแม่ผมยัง
ไม่ใช่เป็นคนอื่นสิแล้วนี่อยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหน นี่อยู่ตรงไหนอยู่พื้นอะไรพื้นที่ที่ไหนครับ
เออเอาด็อกเตอร์ก็ให้เขาตอบมั่งดีด็อกเตอร์
ไม่ได้ยินอยู่สิที่ไหนนะ
พนมเปญ
พนมเปญอ๋อพนมเปญมันอยู่ในเมืองเขาอาจจะไม่ได้อยู่ข้างนอก
ผมไม่ใช่คนพนมเปญนะผมเป็นคนเสียมเรียบ
เสียมเรียบเสียมเรียบแปลเสียมเรียบมาจากอะไร เสียมเรียบมาจาก
เป็นอำเภอเขาเป็น
สยามเรียบ
ก็เรียบรับคาบ สยามรับคาบ
สยามราบคาบเราแพ้ใช่ไหมเราแพ้สยามใช่ไหม
ใช่ครับ
และรู้ไหมเมื่อก่อนพื้นที่ตรงนั้นมันเคยเป็นประเทศไทยมาก่อนไม่ประเทศสยาม
ก็ไทย ก็ไทยเคยมายึดเคยมาเผา
ยึดมาเผาอะไรเขาเรียกว่าเป็นเมืองเขาเรียกเป็นเมืองลูกเมืองพ่อเมืองลูกกัน
เมืองลูกอะไรก็คือเป็นเมืองที่สยามมาตีเอาแหละ
ไม่ใช่อันนั้นอ่ะถ้าตามประวัติศาสตร์นะคุณบอยเสียมเรียบเนี่ยมันเป็นชื่อแรกที่ทางกัมพูชาได้ชัยชนะจากกรุงสยามและ
นะ แพ้ ครับ
ในปีถัดมาเนี่ย สยามก็กลับไปณตรงนั้นเนี่ยแล้วก็ปราบชาวเขมร จนกลายเป็นว่ามันเปลี่ยนชื่อเป็นเสียมราช
อืม
สยามราบ
อืม
คน
เรา
มันคือพื้น
รู้จักเจ้าพระยาบดินทร์เดชาไหม
มันคือพื้นที่เดียวกันระหว่างเสียมเรียบกับเสียมราช
ครับ รู้จักเจ้าพระยาบดินทร์เดชาไหม
นะครับ
อะไรวะ
เจ้าพระยาบดินทร์เดชาไง
สบายดีนะทำไม
โอ้ยโกประวัติศาสตร์ลึกๆเป็นของไทยจะรู้ไหมล่ะ
เอ้า
ถามไปที่มันเป็นประโยชน์ต่อการเมืองไม่ดีกว่าเหรอ
ปกครองอยู่เสียบ
โน
ไม่ใช่ก็เขาปกครองไงปกครองอยู่เสียมล้านไหมเจ้าพระยาบดินทร์
ใช่ ใช่เจ้าพระยาบดินทร์เดชาเนี่ย
แล้วก็
นี่ คือคนกัมพูชายืนอยู่เนี่ยอ่ะหลัก
เคยเห็นอาคารนะอาคารในนั้นน่ะคนไทยไปสร้างหมดเลยนะที่เป็นพื้นประวัติศาสตร์เหล่านั้นนะ ผมถึงบอกว่ามันทะเลาะกันแค่การเมืองคนอื่นจริงๆแล้วเราก็คุยให้มันรู้เรื่องแค่นั้นเอง พ่อไปหาเรื่องเขา
เดี๋ยวด็อกเตอร์แป๊บนึงเนี่ยบอยไอ้ที่
บอยดูวิดีโอก่อนบอยดูวิดีโอดิ
ว่าวิดีโอที่ว่าพาไปเจอหลักแดนที่ว่า กรุงสยามกับกรุงกัมพูชา
จากช่องอะไรอ่ะ
อันเนี้ยจะบอกว่าเป็นข่าวจากทางไทยอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นคนของทางกัมพูชาทั้งนั้นเลยกับทูตทหารต่างประเทศใช่ไหม
จากช่องอะไรนะ
ดูชุดการแต่งกายถูกไหม อย่างเงี้ยคนไทยไม่ได้เมคขึ้นมาหรอก
เห็นอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าไอ
เพราะว่านั่นก็คือทหาร ฮะ
เนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหน
ไอ้หน่องจานป่ะตรงไหน
อันนี้ทางบ้านของจานไงใช่ไหมใช่ป่ะแล้วตามที่ดู
อยู่บ้านหนองจานนะครับ
สระแก้วไงตรงสระแก้วตลาดลงเกลือไงบอย
ไม่ตรงนั้นน่ะบ้านหนองจาน
เนี่ยคนที่ยืนเนี่ยคนนี้เป็นคนข้าราชการของทางกัมพูชาเองเลยนะ ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีฟ้า อันนี้ไม่มีคนไทยเลยนะแต่ข่าวเนี่ยคือสำนักข่าวต่างประเทศเขามาลง TikTok มันสัตว์ละ
ไปเดินดูแล้วเขียนว่านี่สยามนี่
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่เขาไปเดินดูใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหนอะไรยังไง
อันนี้ประชาช นและอันนู้นคือรั้วฝั่งไทยและไอ้หมุดที่เจอคือเจอ
บอ ยเสียงมันเบาอ่ะบอย
ฝั่งทางนะ คือเจอฝั่งทางนะ อันนู้นคือรั้วที่ไทยล้อมแต่หมุดที่เราแบ่ง
พี่เก่งพี่เก่ง
เขตดินแดนน่ะอยู่
พี่เก่งละเมิดแล้วพี่เก่งละเมิดแล้วพี่เก่ง
อ้าวละเมิดแล้วเหรองามไอ้ TikTok
มัน
เดี๋ยวลงก่อนอย่าตัดนะอย่า
เห็นตัวแถบชื่อแอปแดงอ่ะมันก็เลยโดนพี่เก่ง
ไม่ใช่ด็อกเตอร์โดนไปด้วยเหรอ
ครั้งแรกเลยเนี่ย
ด็อกเตอร์ก็หายไม่ใช่ด็อกเตอร์จะโดนด้วยป่ะ
โอเค
โอเคพี่วันนี้แค่นี้ก่อน นอนละ
บอยบอยอย่าขึ้นมา
ไม่เดี๋ยวมีมาบอยอย่าเพิ่งมีคนอยากถามอีกเยอะอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงบอยอยู่ก่อนรีบไปไหนแป๊บนึง
อ่ะบอยบอกว่าบอยบอกว่าบอยบอยบอกว่า ไทยไปยึดน่ะปีไหนช่วงไหน ที่บอกไปยึดเสียมเรียบบ้านบอยอ่ะ
จำปีไม่ได้แล้วไม่ได้ไปอ่าน
รู้เปล่าว่าเสียมเรียบบ้านบอยเนี่ยสมัยที่บอยรบกันเองอ่ะ สมัยโบราณน่ะนักองค์เองอ่ะเป็นคนยกประเทศยกให้เขมรส่วนในมาให้สยามตั้งแต่รหนึ่งแล้วก็แต่งตั้งนักองค์เองราชาภิเษกที่เมืองไทยดูปะ
อย่าลึกไปอย่าลึกไป
เป็นคนยกให้เองเป็นคนยกให้เองพระตะบองเสียมราชศรีโสพลเนี่ยคุณเป็นคนยกให้เองและประเทศไทยถึงส่งพญาภัยภูเบศรไปปกครอง เพราะว่าประเทศคุณทะเลาะกันแล้วก็ถึงเอานักองค์เองไปตรงอุดงมีชัยอะ แต่คุณมาเอาคืนกลับในสมัยฝรั่งเศสในสมัยนักองค์ราชาวดีกับศรีหนุอะไปเป็นให้เป็นรัฐอารักขา คุณก็มา บอกสยามคุณก็มาโกหกสยามว่าคุณยอม เพราะฝรั่งเศสมาบีบคอคุณ
เดี๋ยวให้บอยตอบหน่อยพี่เดี๋ยวให้บอยตอบ
เขมร เพราะเขมรก็มีตั้งแต่
พูดว่าพี่ให้บอยพูดว่า
อดีตมาถึงปัจจุบันนี่นะแต่ทำไมมีคนไทยบางคนเขาบอกว่า
อ้าว
เขมรนี่มาจากไหนเนี่ยผมงงไม่เข้าใจ
เข้าใจและสยามเดิมเนี่ย มีธาราวดีเกิดก่อนเขมร empire อีกอะ พื้นที่เนี่ยตรงอยุธยาเนี่ยมีธาราวดีเกิดก่อนเขมร empire อีกคุณไปพูดอย่างนี้
ไม่รู้ครับผมไม่ใช่นักวัดศาสตร์
นั่นไงก็ถึงบอกว่าประเทศบอยเป็น
ไม่บอยบอย
single
บอย
gateway
ไม่รู้แล้วถึงขนาดนั้นเออขนาดเนี้ย
แล้ว
บอยถึงไม่รู้ไงข้อมูลมัน
ไม่ต้องปราสาทธาราวดีก็ได้ลอง ตรงปราสาทหินพิมายของไทยที่อยู่โคราชนะ อันนั้นอายุก็เก่าแก่กว่านะครับ
จะบอก ไม่จะบอกบอยว่าเดิมอ่ะเขมรที่เราได้มาส่วนที่เป็น พระตะบองเสียมราชศรีโสพลเนี่ยคุณน่ะเป็นคนยกให้เราเองเพราะว่าคุณน่ะทะเลาะกันแล้วว่าของเจ้าของคุณน่ะคุณน่ะคนเขมรนะต้องการให้เจ้ากลับไปปกครองแต่ว่าไม่ส่งราชบรรณาการก็เลยยกให้สยามตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง